กระโดดแล้วมันจะมีมาเราอะไรก็เป๊ะเกิน
เย่หล่อ
สวัสดีครับ
พี่จะมาไปไหนไปด้วยเนี่ยพี่มาฉีดยา
รถเต็มพี่ชาย
เก็บรถก่อน
นั่นมานี่มาดิพี่วางมา
เนี่ยไปมันนั่งสิ
ใช่ครับ
เซนย่อหน่อยกัน
แป๊บนึงพี่
อ๋อมันต้องโยกเองเหรอ
ใช่ใช่
ฮะเข้ามาได้ไงอ่ะ
นี่ไงมันนั่งเลย
เซน มาเลย เซน
เอ้ยพี่เปิดโปรตัววาร์ปเหรอ
พี่จูวอน warp เข้ามาหลังรถได้ก็คือมันต้องกดขึ้นเว้ยแล้วเดี๋ยวมันจะเด้งมาเองเว้ยนั่นน่ะ
เออ
โอเค
มันจะเด้งมาเอง
ไม่ปล่อยให้มันวิ่งอ่ะกด F แล้วปล่อยมันวิ่งอ่ะมัน warp เข้าเอง
มันจะเด้งเขาเองใช่ปะ
ใช่
จวนเมื่อวานหาย
เออสวยเฮ้ยขอบคุณพี่
เมื่อวาน
หายไปไหนก็อยู่
ครับขอบคุณ
ไม่อยู่ถามโปโลดิ
ไม่เห็นโทรมาเลย
เฮ้ยงานร้านเว้ยงานร้านเว้ยเงินแดงเว้ยทำงานแก๊งเว้ย
พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คพี่ไปไหนอ่ะพี่แจ็ค
เออว่าไอ้น้องมาพี่ไปกินข้าวมา
ไปกินข้าวมาเหรอ แล้ว
ไปดูไอ้วอนี้เรียกรวมได้เช็คชื่อ
พี่แจ็คพี่อาบน้ำยังอ่ะ
เหี้ยใครไม่อยู่วอออกแม่งหมดเลยสัตว์
พี่ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่คนมันไม่ค่อยอยู่ครับพี่ใจเย็นมันน้องมันหมดไฟกันพี่ผมก็ไม่รู้จะทำไงเนี่ยแล้วพี่
ถูกโอ้เพื่อนพูดไป
คือพี่ฟังผมนะครับเนี่ยผมจะมา
ปล่อยแม่งดิเออดี
ครับพี่ แล้วพี่ไปบ้านพี่จวนพี่กลับเมื่อไหร่ครับ
ดูก่อนน้องดูก่อน
โอ้พี่ชาย แล้วพี่ไม่กลัวโดนอันนี้เหรอครับพี่เล่นคอมเพื่อนอะไรเงี้ย พี่แจ็ค
อ่ะไม่น้อง
พี่ไม่กลัวโดนอันนี้เหรอเล่นคอมเพื่อนอะเล่นคอมเพื่อนอะ
ไม่กลัวมาดิก็มาดิมาให้ใบกูเด็กกูอยากโดนจังเลย
พี่แจ็คพี่พูดไปพี่ชายเหรอ พี่เอาอีกน้อง
เด็ดหล่อยเคยเอาให้ตลอด
พี่แจ็คพี่คิวหายพี่คิวหายพี่แจ็คพี่คิวหาย
โอ้ยไว้ก่อนเลย
เหมือนจัดเลยนะพี่จู
พี่คิวหายพี่แจ็ค
เหมือนจัดอะ
พี่คิวหายเนี่ยพี่คิวติดอะไรเนี่ยพี่คิวติดอะไรเนี่ยพี่แจ็ค
งี้แหละคนมันมีใจมันก็คงอยู่ไปอ่ะอันนี้มันธรรมดาเนาะ แกคนที่อยู่ดีกว่าฮะ
ใช่ครับพี่
อยู่นิด อ๋อหน่อยดิเอาหน่อยดิเอาไว้ได้ดิ
โปโลเล่นสะพายปะ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงเล่นเล่นเล่นมึงมาเลยสบาย
ไปไป
เหมือนจัดอะ พี่จูนอนบ้านเดียวพี่แจ็คเหรอ
อะไรวะมีแค่นี้เหรอ
โคตรน้อย
เออมันไม่อย่างแล้วมึงออกแก๊งไปมึงออกแก๊งให้มันออกแก๊งไปไหมเสียชื่อดิ
มีอยู่แค่นี้ครับพี่เช็คชื่อไม่มีแล้วครับมันมีกันอยู่แค่นี้ทำไงอะพี่ ผมจะร้องไห้นะแก๊งเราหมดไฟกันนะพี่
ธรรมดาน้อง ก็เหมือนกินเหล้าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หมดแก้วก็แค่จากไปหมดใจก็แค่จากกัน
โอ้โหคมคมนะ
เอาอีกแล้ว วัยรุ่น TikTok อีกแล้ว พี่แจ็คเว้ย
เออว่า
พี่จะกลับบ้านเมื่อไหร่เนี่ยพี่
มึงก็จะให้กูกลับบ้านอย่างเดียวเลยนะ
ไม่พี่เล่นตัวพี่จวอนพี่เล่น supply ไม่ได้พี่ต้องเล่นตัวเองไงพี่
ไม่กูไม่เล่นไว้พวกมึงเล่นกันอ่ะเอาให้ได้เด้อ เอาไม่ได้มึงออกแก๊งกูไป
โหเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ไม่เหมือนน้องปืนนะเอาให้ตลอดอ่ะ หญิงนะเรื่องหญิงไงอ่ะเย้
ใช่พี่
เย็นล่ออ่ะ
ใช่ไปไหนพี่ตือพี่
ครับ ใช่ไหมครับ เฮ้ยใครวิ่งขึ้นไปข้างบนนู้นละ
สตาร์ก็พี่ขาวๆลูกผมเองพี่
ทำไงได้คนมีแค่นี้อ่ะพี่แจ็คนี่
เออที่เหลือให้มันออกแก๊งไป อยู่ได้แค่นี้อยู่ได้โถ
ครับพี่ พี่แจ็คแล้วถ้าสมมติเมืองแตกเราทำไงกันต่อ
มีใครจะออกแก๊งไหมมีใครจะออกแก๊งไหมพูดทีเดียวเลย
ไอเซนพี่ไอเซน
พี่ชิวๆพี่ไม่ว่า
ไอเซนไม่อยากไปเล่นครอบครัวพี่
อ้าว
ไอพี่แถมปืนให้ด้วยแถมรถให้ด้วย เออมึงเอาไปเลยเอามัน โอ้ชิวๆเว้ย
บอกว่าผมชื่นใจทีเพื่อนเราจะมาแค่นี้จริงๆใช่ไหม
เออเฮียแต่วันนี้มาน้อยจริงกูไม่ได้ปั่นนะเฮียวันนี้ไปไหนกันไหนสัตว์ไปไหนกันเนี่ย
ไอ้เซนไปไหนวะไอเด็กชาย
เฮ้ยวันนี้ไปไหนกันอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อ้าว
นี่ป่ะพี่ NFT
กูหมดไฟว่ะ หมดไฟว่ะ
หมดไฟออกแก๊งกูไป
จริงพี่ดูได้ไหมผมหมดไฟกับคนในแก๊งโอ้ยพี่แจ็คเป็นไรเนี่ยพี่
พี่แจ็คใจเย็นครับพี่เหรอ
จริงจริง
พี่ก็สดพี่ก็จะสดพวกผมอีกเนาะ
จริงพี่ก็เอาผมออกอีก
เหรอ
แต่เหมือนจริงนะ
ก็พี่แจ็คไงพี่แจ็คไปบ้านพี่ยูวอนนี่ใช่ไหมพี่แจ็ค
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยสักพักกูโดนด่าไอ้สัส
ทำไมอะพี่ทำไมอะ
นี่เอามาล้อนี่ไงไอ้เหี้ย
เลยโคตรปั่นนะพี่
เหี้ย เฮ้ยผมบอกเลยนะ
หลอนอะ ถ้าวอไม่เห็นชื่อแล้วเข้าวอไปมีหลอน
ถ้าพี่ทับพี่ไปเสียเงิน500,000ไปเปลี่ยน skin เป็นพี่แจ็คอะไรเงี้ยแล้วพี่มายืนพูดเฮ้ยพวกมึงมารวมวันนี้โอ้โหบอกเลยหลอนไอ้เหี้ย
หลอนเหวออะจริง
ตลอดเนี่ยให้จีวอน
เอาจริงเป็นตัวสำรองได้นะอารมณ์ประมาณแบบว่าแกไปธุระอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดคอมให้กู stream มากูเล่นได้เสียง
นั่งพูดอะแล้วเหมือนจัดอะโคตรเหมือนอะ
นั่งมองคนในแก๊งแล้วก็ตลก
โอ้ใครมากระหยิ่งกินน้ำไม่ชื่นใจเด้อ มาคนเดียวเมื่อไหร่จะส้นตีนกูแน่
โอ้ยเด็กชายดาบ
พวกสองเลยเหรอ
ใครนินทาอะไรแล้ว
ป่าครับในนะ
แค่ถามเฉยๆว่าโคกสองเลยเหรอ
ข้าขอติดรถมา
อืม
ข้าวก็ยังไม่ได้กินครับวันนี้ ข้าวผมยังไม่ได้กินเลยแต่วันนี้ผมมารัวจัด ขออนุญาตรัวยาวๆเลยนะ
โอ้ยเยี่ยเลยสิ4 นาที ก็มีอยู่5 คน เจ้า โอเค 6ไม่ถึง10ไหมโอ้แบบ
อะไรเพื่อน
โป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 
ไม่น่าถึงนะ
โปโปโปหัวแก๊งฮาเลมมาว่ะเฮ้ย
ไปได้เดฮาริมเช็คเหรอ
ฮาเลมไม่จีอ่ะ
เย่
ฮาเลมไม่จี
ครับครับครับเฮ้ยชาโดเหรอ มาสะพายสะพาย สวัสดีครับคิดถึงจังคิดถึงเหมือนกันครับ
ความสัมพันธ์ชัดเจนไหมครับ
ไปไหนมาครับผมไม่ได้เจอนานเลยครับ
โอเซน
พี่นี่หว่าที่มาบอกรักผมแล้วก็จากไปผมจำได้ละ
เท่ไหมพี่เท่ไหมเท่ไหม
ครับผม
ตกใจหมดเลย
อันนี้มาหาใครครับมาหาแจ็คกี้หรือเปล่าครับ
ฮะ
มาหาใครครับ
เดี๋ยวนะ ไหนมากับน้องครับ
อ๋อ
เขาก็มีพี่ชายแล้วคือพี่นายยังอะไรครับเนี่ยงงครับอะไรหาพี่นายอย่างนี้เลยเหรอ
หาพี่ผมเหรอครับ
ฮะ เดี๋ยวนะ
มาขายข้าว
เติมตามพี่ผมให้ครับ
สวัสดีครับคุณไนท์
ฮะ
ทำอะไรครับเนี่ยมาทำอะไรครับมาเชียร์ผมเหรอครับ
ฮะ
ครับผม จะคุยกับพี่ผมไหม
เออ คิดถึงก็บอกกันนะครับ
พี่จูไปเรียกพี่แจ็คมาดิพี่เรียกพี่แจ็คมา
ก็พูดอยู่นี่ไงพี่แจ็คมาแล้วเนี่ย
คิดถึงกันใช่ไหมครับเนี่ยเลยมาหาใช่ไหมครับ
อ๋อ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ขอแป๊บนึงไม่นะขอแป๊บนึง
ครับผมเป็นไรครับ
ขอ
ไม่อยากคุย
ไม่ได้เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมให้พี่ผมกลับละ
ไม่ เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ได้เอาสั่งสเต็กเอาไว้5 จาน
โอ้ยโปรเสียใจว่ะถ้าเขาไม่อยากคุยกับพี่ก็ไม่เป็นไร
คุยแป๊บนึงคุณแป๊บนึงได้ไหมล่ะ
ได้ไหมน้อง
ครับพี่
คุยแป๊บนึงขอสั่งเอาจ่ายตังค่าสเต็ก
ผมไม่ได้เจอนานมากเลยครับเนี่ย คิดถึงกันเลยครับผม
เขาไม่อยากคุยพี่ปะไม่อยากคุย
ไม่ใช่หมายถึงไม่ได้สั่ง ไม่ได้สั่งสเต็กไว้
เหี้ย เขาคงลืมเราแล้วว่ะน้อง
ครับพี่
เขาลืมพี่ไว้แล้วว่ะน้องเราทำไงดีวะ
ทาง ผ่านทางผ่านครับทางผ่าน เขาเห็นเราเป็นทางผ่าน
อย่างเงี้ยเราก็เป็นแค่สาราพับใจอะน้องเย็ดหรอก
ครับพี่ชายเย็ดหล่อหวานเจี๊ยบ โมเย
พี่แจ็คเล่นสะพายเถอะพี่เขาไม่อยากคุยกับพี่
ไม่อยากคุยกับพี่เลย
เฮ้ย ทำไงดีวะน้อง
ครับพี่ไม่รู้ครับพี่ เต็มที่แล้วผมอะ
ไม่ได้ขอจ่ายค่าสเต็กแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะมาคุยด้วย ไม่ได้สั่งสเต็กไว้5 จานหรือว่าคุณจะจ่ายให้ล่ะ
เล่นสะพายกับพี่ผมก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ
พี่คงเกิดมาเพื่อ เมาแล้วหลับไปไม่ได้เกิดมาเพื่อบอกรักใครแล้วเข้านอนวะน้อง
ครับพี่ชายไปเล่นสะพายดีกว่า เขาไม่แลเลยครับไปดีกว่าชิว
พี่ทำเอง ชิล
ต่อพี่ ต่อพี่
อยู่ตรงป้ายที่เดิมเลย
กำลังไปพี่
โอเค
งงเลยตัด
กูจะบ้าตายกับไอ้เหี้ยควิน
พี่ไม่มีคนนะเพื่อน
โอ้ย
รถแรงรถแรง แต่พี่แจ็คมานะเพื่อน
ไหน
พี่แจ็คมาจริงอยู่กับชาโด
ใช่ไหม
ฮะ ไม่ได้อยู่ในประเทศด้วยเหรอ
มีคนโดเนทมาครับ
พรุ่งนี้ไงก็เดี๋ยว
โหจะไปบอกเขาฝากข่าวไปบอกแล้วแบบ
พี่ก็ไม่เคยเห็นเองมีแฟนอีกเลย
ไม่ใช่สวัสดี
จนตอนนี้พี่มีแฟนเองก็ยังไม่มีพี่สงสารเองว่า
โอ้โห
พาไปหาครับ
โอเคเดี๋ยวมินไนท์จะลองดูพี่ข้ามของคุณนี่มันกี่โมงกันนะ
ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มครับ
ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มสรุปกี่โมงละ
คุณว่างเวลาไหนช่วงนี้มาได้แล้ว
โอ้โหพูด
อะไรครับพี่
ยังไม่ชัวร์แล้วมินไนท์จะว่างหรือเปล่า
พี่รู้ไหมครับว่าผมต้องทิ้งผู้หญิงสองคน
โอเคถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณทักหาข้อความหาผมแล้วกัน
เขาชอบผม
ได้
พี่โดเดตมาพี่ต้อง
โอเคครับเจอกันครับ
ตอนช่วงนี้ผม
ครับผม
ครับผม
ไปน้อง
น้องพี่ชายน้องรอแล้วนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปหาพี่ชายใหญ่อะเย้
แต่ตอนนี้อยู่นะ
อ้าว
นะ
ใช่กูเล่นอีกแล้ว